เอาแล้วผมสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะฮะอยู่ในเกม Minecraft กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมมอสนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับผมในมือถือนะครับผมต้อง ต้องบอกว่านะครับผมว่าอ่า คนที่จะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในมือถือได้นี่แบบว่า ต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นไม่สนุกเหมือนในคอมนะครับผมแต่ว่าผมจะทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกที่ทุกคนต้องทำนะผมคือสิ่งที่คลาสสิกนะครับผมตัดไม้นะครับ ตัดไปเลยนะฮะโอเค มาเริ่มตัดไม้กันดีกว่านะครับผม ซีรีส์นี้ผมจะทำให้ได้นะครับผมแบบว่าผมเคยทำ กว่ากว่าคลิปนี้จะลงนะครับผมทำมาหลายรอบแล้วนะครับว่า ผมเลยสร้างโลกนั้นโลกนี้ไปสร้างของนั่นนู่นนี่นะครับแต่พื้นที่มันไม่พอนะฮะ แต่ว่ารอบนี้ผมเอาจริงแล้วผมจะทำให้ได้นะฮะ จู่ๆผมก็ผมก็มีไฟนะผมผมอยากทำมากๆแล้ว มา ปึ๊บ นะฮะอย่างแรกก็ได้ฟักทองมาตามเคยนะฮะ ผมก็ได้ฟักทองแหละนะฮะ ซึ่งแมปนี้ผมก็ไม่ได้ถูกใจอะไรหรอกครับผมก็ขี้เกียจสร้างผมก็เลยเอาแมปนี้ละกันนะครับผมเป็นแมป อ่าที่ผมจะเล่นนะครับ อ่าบ้านก็ควรจะอยู่ใกล้กับจุดเกิดนะครับเผื่อว่าในโทรศัพท์มันจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าชั้งนะครับชั้งก็คือจุดเกิดนะครับเพราะว่าจุดเกิดจุดเกิดมันจะโหลดตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็เราควรจะอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเข้าไว้นะฮะ จะได้เป็นผลดีเวลาทำฟาร์มนั่นนู่นนี่นะฮะ โอเคก็เริ่มทำกันเลยนะฮะ เติบเติบ ผมก็ได้ไปลง resource pack มานะครับผมเฟซฟูนะฮะ <coughs> โอเค เอ่ม เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่าง เหมือนจะเป็นรังผึ้งนะฮะ ก็รังผึ้งจริงนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมถามว่าดีไหมครับดีครับเฮ้ย หมู่บ้านครับท่านผู้ชมผมเจอหมู่บ้านแล้ว โอเคหวังว่าจะไม่ใช่หมู่บ้านร้างนะครับโอเคงั้นก็ เอาอัพอัพแบบ อาจารย์อาจารย์ทักมานะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอเคผมคิดว่าเราจะทำบ้านตรงนี้แหละครับ เพราะว่ามันก็ใกล้กับจุดเกิดแล้วก็ มีหมู่บ้านอยู่ข้างๆด้วยนะครับผมจะไม่ทำบ้านอยู่ใกล้หมู่บ้านนะเออ มันจะแบบว่า มันจะรู้สึกแปลกๆนะครับเราก็ทำอยู่ของเรานี่แหละนะฮะแต่ว่าผมจะไปดูหมู่บ้านก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ เดี๋ยวเราเราเราขอขุดหินก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ป้าบป้าบ ป้าบครับ โอเคทำตรงนี้แหละครับ แล้วก็ครับขวานนะครับ เจ้าขวานหรือ pickaxe ก็ได้นะครับผมสูตรการเอาชีวิตรอดนะครับนี่ครับฆ่าแกะเลยนะฮะ เฮ้ยหรือว่าเราจะไปเอาเตียงดีนะฮะเออเดี๋ยว ขอดูก่อนแล้วกันนะฮะว่ามีเตียงหรือเปล่าที่หมู่บ้านนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ มีหมาด้วย โอ้หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีประตูมังกรอยู่ข้างล่างก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับไอ้ stronghold หรือว่าประตูมังกรนะครับมันจะอยู่ อยู่ใต้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับผมแต่ก็ไม่ทุกทุกอันเสมอไปนะครับเอ้ย ทำไมหมู่บ้านอันนี้มันแปลกจังเลยวะ ผมยังไม่มีอาหารครับเพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นก็ฆ่าหมูก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคได้เนื้อหมูมานะครับ ดูดูต่อไปดูต่อไป โอ้ เอ็น พี ซี ค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ย อืม เขาไม่มีแปลงผักเหรอผมหิวข้าวแล้วเนี่ยโอ้มีมีอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่านี่จะกินได้ไหมนะโอ้ โอ้โหเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้วผมน่าจะคาบอ่าอะไรมานะ ผมน่าจะคาบ pickaxe มาเลยครับท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บลงมาละ มีของอะไรไหมไม่มีนะฮะ เหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่อ่าเจริญนิดนึงนะครับ ยังไม่ถึงมากนะครับ หรือว่าข้างบนข้างบนก็มีนะ แต่เราเอา จุดนี้นะครับจุดที่ว่ามี เอ็น พี ซี ครับในหมู่บ้านเป็นจุดที่ดีเลยนะฮะ แล้วก็มีประตูนรก ประตูนรกที่พังด้วยอยู่ตรงนั้นอ่ะ แบบนี้นี่แบบคือครบมากเลยนะฮะ ผมน่าจะทำกล่องคราฟมาด้วยเลยนะฮะเนี่ย ผมลืมไงครับท่านผู้ชมขอโทษที วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไหนดูซิว่ามีอะไรในนี้ มีกล่องมีมีกล่องด้วยนะครับ ไหนดูซิ ชื่อว่า โอเคได้ได้อาหารแล้วนะครับท่านผู้ชม เอิบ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 โอเคเอามาเอามาหมดนี่แล้วนะฮะ กิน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  ผมคิดว่าเราขโมยเตียงไปสักหนึ่งเตียงก็คงจะไม่เป็นไรนะฮะอย่าว่าผมนะครับ ผมว่า อนาคตจะเอามาคืนแล้วกัน ผมไม่อยากฆ่าแกะนะครับมันบาปนะครับ ขโมยของดีกว่าไม่บาปสักที่ไหน โอเคตรงนี้ไม่มีนะครับ บ้านหลังนี้โอ้ นี่ก็น่าขโมยนะครับเพราะว่า ปึ๊บนะครับเอาไปเลย ไอ้นี้ไม่ต้องขโมยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น พี ซี อาจจะอาชีพจะไม่มีนะครับ โอเคลงไปเลยได้ไหมเนี่ยโอเคไม่เจ็บนะไม่เออเออเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอเคก็วิ่งไปเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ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  บ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่าครับก็มีหญ้านะครับมีบล็อกหญ้า ก็ขุดช้านะครับเนี่ย ที่จริงบล็อกหญ้ามันไม่มีประโยชน์นะครับ มันมีไว้ให้เรามาเก็บเอานี่แหละนะฮะ เพราะว่าหญ้าแบบนี้นะครับ เอ็น พี ซี ก็ถือไม่ได้นะครับ อ่า วัวก็กินไม่ได้นะครับ มันเป็นของที่ให้ผู้เล่นมาเก็บเอาอย่างแน่นอนเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยว ก็คงจะมีเท่านี้นะครับหมู่บ้าน ไม่ได้มีอะไรเวอร์วังนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ก็ดีนะครับ ก็ดีที่มีนะครับ เพราะว่าผมจะได้มาทำฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราห่วงเรื่องของเราก่อนแล้วกันนะฮะ กลับไปครับ เมื่อกี้ผมเจอเหล็กด้วยนะฮะท่านผู้ชม ผมก็จะทำการ craft pickaxe เหล็กแล้วมาขุดนะครับ เออ ผมน่าจะเอากล่อง craft มาด้วย เอ้ย มันมี craft อยู่ไม่ใช่เหรอ มันมีกล่อง craft อยู่นะครับ ในบ้านสักหลังหนึ่งแหละ ผมจำไม่ได้ โอเค ก็เดิน craft เดิน craft หา craft เลยนะฮะ ตึบตึบตึบ อึ๊บ โอเค รอดไป ชาวบ้านนี่แบบว่ามี มีอาชีพเยอะนะครับ แต่ที่น่าสนใจคืออาชีพขายหนังสือเวทนะครับ มันจะน่าสนใจที่สุดละ เผื่อว่าจะเป็นของดี โอเคนี่ไงกล่องครับ ปึ๊บ เอ้า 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 โอ้โห ครับ กล่องครับมาเองเฉยเลย ก็เอาไปใช้เลยแล้วกันนะครับ นี่ก็ครับ ก็เหมือนครับกล่องครับเองเลยนี่ เดี๋ยวผมหาก่อน ตรงนี้หรือเปล่า โอเค ตรงนี้นะฮะ ป้าบ ชึบ เดี๋ยวเราลงไปขุดหินก่อนแล้วกันนะครับ เออ โอเค พอแล้วนะฮะ ก็โดด โดดคาบเอาก็ได้นะฮะ อึบ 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 ไม่ถึง โอเค ไม่เป็นไร นี่ไงครับ วิธีครับของผม ปึ๊บ เอ้า กดผิดอีกแล้ว โอเคมา โอเค ได้เหล็กมาตั้งแต่ อี พี แรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดประเสริฐศรีมากเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเค ได้เยอะ ได้เยอะ เราไม่มีฐานนะครับ โอ้ เหล็กอีกแล้ว เหล็กเยอะ เหล็กเยอะ ผมบอกเลยผมชอบ เหล็กเยอะขนาดนี้ ปึ๊บ นะครับ รู้สึกว่าโมเดลเหล็กจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแอด Resource Pack ที่ผมใช้มันไม่ได้รองรับเวอร์ชันนี้นะครับ ผมก็คงจะต้องไปหาอันที่มันรองรับนะครับ เรายังไม่มีฐานนะฮะท่านผู้ชม โอเคก็ขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีฐานยังสำรวจอะไรไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูกัน เบิบเบิบเบิบโอเค เบิบ โอเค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  เออ ผมลืมว่ากล่องค้าผมลอยอยู่ แต่ว่าก็นอนก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค ตื่นละ เราจะได้ไม่เจอกับพวกอ่าซอมบี้นะครับ ผมละเบื่อพวกมันแล้วนะฮะ เจอทุกเจอทุกรอบนะครับที่เล่น Minecraft นะครับ ผมเกลียดมาก โอเคไป ปึ๊บเอาโดดอะเอ้ย โอเคก็ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าวว้าวว้าว ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ครับว่าจะทำบ้านไว้ตรงไหนนะฮะ แล้วผมก็เดินมาตรงนี้ปั๊บมีถ้ำอีกแล้วนะครับถ้ำนี่เยอะมากนะครับ ถ้ำนี้จะลงแล้วกันโอ้มีเหล็กอีกแล้วนะฮะ เหล็กนี่แบบคือเยอะมากนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับเอ้ยไม่ใช่ปลูกปลูกปลูกต่อเลยแล้วกันนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคครบละ มีประตูนรกอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับโอเคก็เอาตรงนี้ละกันนะครับ มันก็อยู่ใกล้หมู่บ้านดีนะโอเคมีตกปลาด้วยมีมีมีสถานที่ตกปลา เออเอาตรงนี้แล้วกันมันเลือกไม่ถูกนะฮะ โอเคกันเดี๋ยวผมไปดูประตูนรกก่อนนะครับท่านผู้ชม ประตูก็กว้างใหญ่พอสมควรนะนั่นนะ มีทองอยู่ข้างบนด้วยแต่ผมคงจะเอาไม่ได้หรอกครับ ผมขี้เกียจเอานะฮะมัน เดี๋ยวเราก็เอาก็ได้ครับเพราะว่า เรายังไม่มีอะไรขนาดนั้นนะยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ผมมาดูเพื่อมันมันมีหีบไงครับอืม กับ obsidian นะครับ obsidian ไม่ต้องไปหาแล้วนั่นเนี่ย โอเค magma block เก็บไปของดีไหม มี obsidian หนึ่งอันก็ ของฟรีไม่ดีได้ไงนะฮะก็ เอาอยู่ดีนั่นแหละนะไป ปึ๊บโอเคเดี๋ยวดูเช็คอุ้ยเกือบตาย เช็คก่อนนะครับเผื่อมีอะไร ซุกซ่อน ไม่มีใช่ไหม เอ้ยตกใจหมดโอ้โห แบบว่าเดินอยู่แถวประตูนรกนี่ครับระวังให้ดีนะมันมีหลุมลาวาเยอะอยู่นะ โอเคก็กลับไปกลับไป กลับไปได้แล้ว อี พี แรกก็อย่างนี้แหละครับแต่ว่าเป็น อี พี ที่โชคดีมากนะฮะเจอเจอเหล็กด้วยนะฮะ เดี๋ยวคงจะไปเล่นนอกรอบนะครับแล้วไปฟาร์มเหล็กมาซะเยอะแยะอืม เดี๋ยวผมคิดว่า ต้องล่าผีมาทำธนูมาทำเบ็ด ตกปลาซะแล้วเหรอครับ เพื่อที่จะได้ตกปลาโอ้โหแกะเกิดต่อหน้าต่อตาฆ่าดีไหมฆ่าดีครับ อืมโอเค ยังไม่มีถ่านใช่ไหมเราอะเรายังไม่มีถ่านนะครับ วันแรกก็โอ๊ยอย่าพยายามวิ่งให้มากนะครับเดี๋ยวมันจะ มันจะล่วงนะครับเพราะว่ามันหิวข้าวนะครับกดค้างไป ผมชอบวิธีการค้าแบบนี้มากเลยครับขอแค่เรากดค้างมันก็ ค้าออกมานะครับ คือถ้าเป็นแบบก่อนหรือว่าผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับ เออผมไม่รู้ก็ไม่รู้ ว่า เวลาค้ามันกดทีละกดผมกดทีละอันทีละอันนะครับ ถ้ามันกดค้างได้ มันก็ดีไปนะฮะ ขุดเหล็กขุดเหล็ก วันแรกก็ได้เหล็กแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ เอาอีกอันหนึ่งครับ ปึ๊บ ถ่านไม่รู้ไปไหนนะครับเราต้องการถ่านมากเลย แต่ยังไม่เห็นถ่านโอ้โหมีแต่เหล็กนะครับ ใครว่าเหล็กหายากนะผมมาดูแมปนี้นะครับเห็นแต่เหล็กจริงๆนะเนี่ย แล้วเราจะหาถ่านมาจากไหนเนี่ย คงจะไม่เอาไม้มาเผากับไม้ใช่ไหม ไปตักลาวาก็ต้องใช้เหล็กในการคราฟถังอีกอะ ไม่รู้นะครับผมจำได้ว่าตรงตรงที่เราเกิดมันมีถ่านอยู่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ฆ่าไก่ก่อน โอเค ตึบชึบชึบ โอเคครับ ปะปะปะดะปะปะ ดะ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 ปะ วิดีโอแรกเราก็จะไม่ขอตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับลงสดๆอย่างนี้เลยนะฮะเอานี่ครับ นี่คือตรงที่เราเกิดมานะฮะ มันเหมือนจะมีถ้ำ ตรงนี้อ๋อไม่มีถ่านเหรอผมผมคงจำผิดไปเองอะครับ ไม่มีถ่านนะเออ ไม่รู้ถ่านไปไหนแล้วเนี่ยถ่านหายาก มันมีถ้ำอยู่ใช่ไหมอ๋อนี่ไงครับถ่าน โอเคขุดไปเลยขุดไปเลย แค่นี้เราก็จะได้เหล็กมาแล้วนะครับเป็น ง่ายมากๆครับผมง่ายกบปอกกล้วยเข้าป่านะครับเนี่ย อืมเป็นเรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องที่แจ่ม ขุดไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ โอเคผมลืมบอกนะครับผมเล่นใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับไม่รู้จะจุดอะไรเยอะขนาดนั้นนะฮะ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดใน Play Store เลยนะฮะหรือว่ามันอัปเดตแล้วยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะฮะโอเค ขุดขุดหินเอ้ยขุดเหล็กมาเอ้ยขุดหินนั่นแหละครับขุดหินมาให้หมดเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เป็นสิ่งที่ดี ไป กลับกันเถอะครับ ขุดหินมาเล็กน้อยนะครับ มาทำเตาเผานะครับ แค่นี้เราก็จะมีถ่านใช้แล้วนะฮะท่านผู้ชม ถึงมันจะไม่เยอะแล้วค่อยหาใหม่ก็ได้นะฮะ ปึ๊บนี่ไง ง่ายจะตาย จุบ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 เอออือหือ ลดไปสองดอก เฮ้ย โอเค มีไก่ด้วย ไหนดูสิ โอเค เอาถ่านมา เอ้ย เอาเตาเผามานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นไม้สติ๊ก ก็กดอย่างนี้ ชุบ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 ผมไม่รู้ผมติดเป็นนิสัยแล้วนะครับ เวลาจะติด อ่า เวลาจะติดเตาเผาก็กดย่อแล้วก็ติด <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ โอเค ก็จะได้ pickaxe เหล็กมาแล้วนะครับผม ครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด อ่า part แรกก็มีเท่านี้แหละครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม สวัสดีครับ